อยู่นี่
ครับบอส โอ้ครับ
ฝนตกบ่
ฝนตกอยู่ด้วยครับบอสตกอยู่ครับ
เป็นแต่เศร้าบ่หลับมือแรงเขาเป็นแต่เล่นบ่
เศร้าเศร้า
อ้าวเพื่อนหอดเหรอบอก
มันอยู่
แต่ว่ามันก็คึมอยู่ด้วยบอสอยู่นะ
บ่ตกดอกมันตกกับสิคือเก่าไม่ได้ตั้งใจไปแล้ว
เดี๋ยวคือเราล่ะผมจะไปหาบอสอยู่
เอฟ ซีบอกว่าจำพี่หนิงได้เต็มเลยมีแต่คนจำเจ้าได้เต็มเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคือเท่าแท้ปีนี้
ว่า
บอกเขาแต่งตัวไหมขึ้นเวที
โอ้ยพระทอดอกว่าบาปไหล
เอาชุดแดงยังอยู่บ่ชุดแดงนั่นนี่แต่พูดมึงเนี่ยชุดแดงยังอยู่บ่
ยังอยู่ครับยังอยู่
มา มื่อนี้สิบ่ขึ้นเทศจะเพลงในบ่ เอฟ ซี ถาม
ได้ครับได้ได้ได้เขาขอมาเขาทักมาหลายเลยเนี่ยแล้วเจ้าบอลเลยครับ
เออ เลิศ
ขอเพลงหนึ่งได้ไหมยังไงก็ขอเพลงหนึ่งแบบ ช่วง
ได้ครับได้ได้
เอางี้ขึ้นช่วงบอสก็ได้แบบ
เออ
ช่วงแบบ
ตำรวจ
เบรกพูดบอสหนึ่งเพลงเพลงอะไรดี
ได้ครับได้เพลงยังก็ได้ครับ
ลองพอรวยจับยัง ยังลองระบอสมือนี่
บอสแต่ถามเพิ่นเพราะว่าเขาต้องถามมันเสียวนะมัน
เพลงเพลงแจ้งเกิดจำได้อยู่ครับ
เอฟ ซี บอกว่า
น้ำมัน
เพลงหลวงพ่อรวยอะไร
ครับครับได้ครับได้ครับได้ครับ
ลอง
ขอแคปรูปบอสหน่อยขอแคปรูปบอสหน่อย
โอเค
หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
หลวงพ่อรวยเด้อไอ
ได้อยู่ครับได้ได้ครับได้ได้
โอ้ยแต่ว่าน้องเตี๋ยวเขาเสียในบอ
เออเขาเรียนเข้าเรียนในบอเพื่อนน่ะลองได้
น้องเตี๋ยวเขาแห้งเก่งอยู่
แล้วก็ตีผมหูจักได้ครับนั่นทีมนั่น
เอาหรอ
งั้นภาษาเลย
จ๋า
งั้นประสานไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวโอเค เอฟ ซี วันนี้ใครอยากดูพี่หนิงร้องเพลงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมสามารถซื้อบัตรจองตั๋วจะมีอะไรพูดคุยกันในกลุ่มแน่นอนคืนนี้ไปบุกถึงบ้านบังเอิญนะบังเอิญไม่รู้ว่าพี่หนิงอยู่บ้านนั้นนะ
ค่ะ
ไอ้มันไอ้ไอ้บอสไอ้บอสมาจากเส้นไหนครับถ้าว่าบอสมาจากเส้น ทางวิเชียรมาเนี่ยมันจะผ่านบ้านผมก่อนเขางานพอดี
ไม่รู้เราไปตาม เราไปเมืองพล
ว่าว่า โอ้มังพ้นคนโอ้ไอ้นั่นเขาไอ้นั่นมันต้องมาถึงทางบ้านเดียวของงานเดี๋ยวจะบ้านผมน่ะเดี๋ยวจะบ้านมาบอสกินเขาผมมาหลับที่เรียกเขา
โอ้ยโซคอยสิไปห้อน มันกับมือพอดีเจ้ามาหาใครลังหานลวด
โอเคครับโอเคครับผม
มือนี่เด้อหลวงพ่อรวยเด้อเขาจะได้เพชรโปสเตอร์ขายบัตร
เดี๋ยวทำผมให้เดี๋ยวแต่งแต่งหน้าทำผมให้
ครับครับครับ
<laughs> เดี๋ยวมีสางมีสางแต่งหน้าให้ผมให้บ่ต้องแต่งมามาแต่งเอาอยู่หลังหานลวด
ครับโอเคครับ ครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับบอส
สร้างคอยนี่บอกเลย
ฮะ
ผู้ไหน
<laughs>
<laughs>
คือจาก สามสิบก็จะเหลือยี่สิบห้า
เออ
ครับอันนี้ก็กลับไม่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกครับวันที่ยี่สิบหกก็กลับไปร้องเพลงอยู่ฮ่องกงอีกเดือนหนึ่งครับ
อื ม
จะสายตั้งเกียรติครับ
โอเคเอา confirm เราจะขึ้นไปทีมไหมเนี่ย confirm เอฟ ซี เดี๋ยวเรานี่
อ่าวันนี้หนิงธนกรขึ้นแน่นอนครับผมวันนี้บอสเปิดโอกาสให้ขึ้นครับขึ้นถือว่าไปเยี่ยมบอสผู้ที่มีพระคุณต่อผมอีกหนึ่งท่านครับผม เจอกันแน่นอนพี่น้องครับผมซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับผม
เออ จะซื้อแล้วเขาบอก ซื้อรถพี่น้องเอ้ยเพราะในห้องถุงคะแนนมันปัญหาฝนตก
ซื้ออะไรครับ แล้วว่าแล้วผมมาถามมาผมบอกเขาว่าพายุเข้าอยู่วันที่แปดอ่ะบอส
เออมัน แม่แรงมันนำอยู่ดอก แรงแบบไง
โอเคครับผม
ก็จำกัน
จำ
โอเค
ได้อยู่ก็จำกันได้อยู่บ่
ได้บ่นี่จำได้บ่นี่
จำได้จำได้
เมียผู้ใด
ผู้ใดเอ้ยมี
ใช่น้องบอสนะ
เออเห็นว่าล่ะ
คันบอกซื้อนี่คือ
จำได้
อายุสำคัญกันจะได้กันที่ไหน
บ่ได้ยานอย่างยานเบาซื้ออื่นบอก
ว่างยันบอกซื้อ
สวยอีก
โอเคครับเจอกันจ้า
ครับผมบอสขอบคุณครับ
อ่า